ภายในหรูแบบนี้ก็ต้องเจ้า Camry ACV 70 นะครับผมคันนี้ 2.5 รุ่น G ปี 2019 นะครับ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะฮะรถสภาพแรกเข้ายังไม่ได้ปรับสภาพขัดสีสปา แต่สวยจริงๆ คันนี้ ใครที่อยากได้นะครับ Camry ผ่อนสบายๆนะฮะฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็ม ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ติดต่อหาผมหรือว่าดูคลิปนี้ให้จบถ้าไม่อยากพลาดรถสวยๆแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สนใจรถยนต์มือสองนะฮะวันนี้มาอยู่ในช่องเซลล์หนวดทอโต้นะครับช่องนี้นะฮะจะนำเอารถนะครับผมเก๋งทุกรุ่นทุก segment มารวมไว้นะครับที่บริษัทผมนะรถเข้ามาใหม่เยอะมากคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เข้ามาใหม่ แล้วสภาพดีมาก ใครที่หารถหรูอย่าง Toyota Camry นะครับผม 2.5G เป็นเบนซินล้วนต้องคันนี้เลย ACV 70 นะครับราคาดีด้วย 739,000 บาทนะครับพี่ๆนะฟรีดาวน์ผ่อนได้ยาวๆเลยนะครับ7ปี84งวดนะฮะ ผ่อนกันเบาๆนะครับ 13,000 บาทตลอดอายุสัญญานะฮะหรือถ้าใครเครดิตดีสามารถได้ดอกเบี้ยถูกที่สุดลงอีกนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นเนี่ย 2.79 แทบไม่ต่างอะไรจากป้ายแดงเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาชมตัวรถกันนะฮะคันนี้เลขไมล์ 150,000 โลเพิ่งจะเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพสปาขัดสีให้นะครับแต่เดี๋ยวก่อนส่งมอบเนี่ยจะดูแลความสะอาดให้อีกรอบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวมาชมสภาพแรกเข้าก่อนเลยนะครับเพราะว่ารถเนี่ยที่มาถึงเนี่ยผมอยากให้เห็นสภาพแรกเข้าว่ารถที่ทอโต้เนี่ยต้องคัดสวยเกรด A เท่านั้นนะครับเริ่มต้นกันด้วยที่ตัวชิ้นไฟหน้านะครับผมเป็น Projector Lens Daytime Running Light แบบเส้น LED สว่างสดใสแน่นอนปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับตัวกระจังด้านหน้านะครับหรือว่าการชนมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนก่อนการชนมาให้นะครับครบเลยซุ้มล้อโป่งล้อคมๆนะฮะรอยต่อรถค่อนข้างที่จะแนบสนิท แล้วตัวแม็กตัวนี้นะครับที่บ่งบอกถึงความเป็นตัว 2.5 เท่านั้นนะครับที่จะมีแม็กนี้นะครับขอบ 18 นิ้วนะยางขนาด 235 นะครับทับ 45 ขอบ 18 เป็น two-tone นะครับสีเงินดิสเบรก ABS มีให้ทั้ง 4 ล้อ ยางมิชลิน Pilot Sport นะครับผมเป็นตัวท็อปสุดของมิชลินแล้วนะฮะคันนี้เดี๋ยวผมดูปีให้เนาะว่า ปีอะไรนะครับยางปี 2024 โอ้โห ได้กันไปใช้แบบยาวๆนะฮะมิชลินคันนี้นะฮะดอกล่องยางเนี่ยเหลือหนาลึกเป็นนิ้วเลย แล้วก็ตัวโช้คอัพภายในเนี่ยเดิมแท้แน่นอนนะฮะ คันนี้เดิมศูนย์มาเป็นยังไงคันนี้เป็นอย่างนั้นเลย ไม่มีการตกแต่งเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นนะครับรถที่ดีนะคือรถเดิมจากศูนย์ผมบอกเลยนะครับพี่ๆนะมาดูก่อนได้มาทดลองขับขี่มาลอง test drive ก่อนได้นะครับเลขทะเบียนนี้เลย9กไก่ดเด็กนะครับ7935 กรุงเทพมหานครนะฮะตัวกระจงกระจังด้านหน้ามีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะฮะ ไร้ริ้วรอยการเฉี่ยวการชนนะครับ ฝาโปร่งผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถค่อนข้างที่จะคมสวยนะฮะ นี่ สภาพสวยกริบนะครับผมคันนี้เซนเซอร์จัดไปให้แบบครบๆนะฮะ รอบด้านผมให้ดูนะดูแบบละเอียดเหมือนพี่ๆมารับชมรถเองที่บริษัทผมทอโต้เลยนะครับดิสเบรก ABS ผ้าเบรกผมดูแลให้หมดนะครับเนี่ยยางมิชลิน Pilot Sport นะครับ สวยๆแบบนี้กระจกเดิมแท้นะฮะมาพร้อมติดฟิล์มให้รอบคันคิ้วขอบกระจกเป็นโครเมียมหมดนะครับผมกระจกเปิดปรับพับไฟฟ้าเป็นหูช้างมีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะฮะกระจกหูช้างเนี่ยมี blind spot monitor มาให้ด้วยหรือว่าแจ้งเตือนมุมอับสายตานั่นเองนะครับนี่ตัว Pilot Spot นะหรือว่าตัว แจ้งเตือนมุมอับสายตา นะครับมีมาให้นะสีดำคันนี้เป็นสีดำมุกนะมุกน้ำเงินนะครับแล้วคันนี้มีซันรูฟมาให้นะครับผมเมื่อเปิดได้สีโครเมียมนะครับแล้วภายในได้เบาะหนังสีดำแบบนี้โอ้โหสภาพเยี่ยมมากอย่างแรกที่พี่จะควรจะดูนะครับคือดูเรื่องของโครงสร้างตัวรถก่อนนะฮะพวกฝาประตูพวกนี้นะครับซีลยางนิ่มอยู่ไหมนะฮะหรือว่าร่องรอยซีลขอบประตูเนี่ยยังแน่นอยู่ไหมแข็งไปหรือเปล่าซิลิโคนนะครับอันนี้คือต้องดู ยางต้องนิ่มนะครับผมนิ่มแบบนี้เลย ที่วางแขนพักศอกได้หุ้มหนังบุนุ่มมาวัสดุดีมากโครงสร้างตัวรถนะครับน็อตยึดเสา A นะ สังเกตดูไม่มีรอยขยับรอยขันรอยแกะนะฮะ ตัว scuff plate นะครับปั๊มแคมรี่เดิมโรงงานจากศูนย์นะครับพี่ๆนะ สีดำนะครับเขาจะเป็นมุกน้ำเงินเห็นไหมประกายมุกน้ำเงินสวยมากนะฮะ ตัวนี้นะครับน็อตยึดเสา B เป็นอีกหนึ่งจุดที่พี่ควรจะต้องดูนะครับต้องไม่มีรอยขันรอยถอดนะ ตัวนี้สำคัญเหมือนกันแผ่นเพจเลเบลนะครับตัวนี้บอกเลขโครงเลขเครื่องนะฮะปีที่ผลิตนะครับผลิต เดือนมกรา November นะครับผมปี 2019 อันนี้ก็ตรงกันกับในสำเนาเล่มน็อตกรประตูไม่มีขยับนะครับตัว สติ๊กเกอร์มกอยู่ครบนะฮะโครงสร้างดีมากๆนะครับ ตัวนี้สปอตเม็ดอาร์คนะฮะสวยคมนะฮะ นี่เป็นไงอันนี้คือเดิมๆเลยนะครับสปอตเม็ดอาร์คไม่มีทำไม่มีแต่ง นะครับ คันนี้เดิมแท้ทุกจุดแน่นอนผมรับประกันให้ได้นะฮะมี warranty ให้ภายในเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับขออนุญาตพาชมโครงสร้างก่อนละกัน นะฮะ แคมรี่คันนี้นะฮะจะมีม่านนะครับผมม่านหลังไว้ให้นะครับนี่ม่านมือม่าน manual นะครับเพิ่มความ p r i v a t ความ Exclusive ความส่วนตัวมากยิ่งขึ้น นะฮะตัวแผงประตูเนี่ยใช้วัสดุดีมากเป็นหนังทั้งหมดนะครับเดินด้ายสีส้มบางๆนะตัว scuff plate สันเหลี่ยมตัวรถนะครับพี่ๆสังเกตได้ นี่รอยคีบ robot นะครับผมเราต้องดูนะรอยคีบ robot ตัวนี้ต้องมีไม่ใช่เป็นตำหนิจากโรงงานนะเป็นรอยคีบหุ่นยนต์นะครับนำโครงสร้างของตัวรถเนี่ยไปจุ่มสีนะครับเขาใช้วิธีการจุ่มสีไม่ใช่การพ่นนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะทิ้งรอยคีบนี้ไว้เป็นรอยหุ่นยนต์นำโครงสร้างไปจุ่มสี นะครับถ้าไม่มีเนี่ยสันนิษฐานได้เลยพี่ๆว่ารถเนี่ยมีการ ตัดแต่งแก้มาแน่นอนนะครับผม แอร์หลังช่องชาร์จ USB มีให้นะครับสำหรับ Camry ตัว 2.5 นะฮะคันนี้ซันรูฟด้วยด้านบนสีเบจนะฮะมีไฟอ่านหนังสือมาให้เป็น LED นะครับตัวนี้นะฮะ ที่วางแขนพักศอกมีมาให้พร้อมกับที่วางแก้วปรับพับเก็บได้นะฮะด้านหลังก็ล้วงมือเข้าไปหยิบของด้านหลังได้นะครับมีช่องเปิดอยู่ เบาะรับรองคาร์ซีทให้เรียบร้อยเป็นรถที่กว้างมากๆสำหรับ Camry นะฮะ สีสวยเดิมทั้งคันนะครับพี่ๆนะนี่ นะครับ ดิสเบรก ABS ทั้ง 4 ล้อนะฮะแม็กสวยมาก 2.5G ไฟท้ายลาย Guiding นะครับไม่แตกไม่ร้าวเป็นเส้น LED แบบนี้ สวยมากๆพี่ๆนะฮะ ดูท้ายนะครับเป็น 2.5 รุ่นเดียวนะฮะที่มีท่อคู่นะสำหรับ Camry นะครับมีท่อคู่เดิมแท้จากโรงงานนะครับนี่สองจุดนะฮะ ตัวนี้นะฮะไล่ฟงไล่ฝ้ากระจกเดิมแท้ด้านหลังนะครับ ครบเลยนะผมเปิดให้ดู นะครับ ภายในนะครับพื้นที่เก็บของเก็บสัมภาระค่อนข้างที่จะกว้างนะสำหรับ Camry แล้วก็ตัวผ้าสักหลาดรองไม่มีชำรุดนะฮะตัวนี้นะครับแม็ก ยางอะไหล่เนี่ยใช้เป็นแม็กลายเดียวกับที่ใช้ด้านนอกด้วยนะฮะมีเซ็นเซอร์วัดลมให้นะครับว่ายาง เหลือลมกี่ KPI แล้วกี่ เท่าไหร่แล้วความดันลมยางเขาจะบอกหมดเลยนะครับผมตัวนี้ก็ครบนะอุปกรณ์ฟังก์ชันออปชันครบนะฮะ กระจกไล่ฝ้าเดิมแท้จากโตโยต้านะฮะเรามาดูสิ่งที่สำคัญน็อตยึดฝาท้ายนะครับต้องไม่มีรอยถอดรอยขันซีลยางพวกนี้เล็บจิกไปต้องเป็นรอยเล็บนะแล้วก็ไฟเดิมแท้ไทยโคยโตะเท่านั้นนะครับสำหรับโตโยต้า นะสวยมากๆนะฮะสำหรับคันนี้ ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะผ่อนเพียงเดือนละ 13,000 บาทกล้องถอยมีให้นะครับไฟส่องป้ายทะเบียนเป็น LED นะครับ สวยมากๆสำหรับ Camry 2.5G มีโลโก้ 2.5G ด้านหลังนะฮะเซ็นเซอร์แจ้งเตือนของการชนมีให้ 4.4 ตำแหน่งนะครับสำหรับเดิมแท้เนี่ยผิวพรรณสันเหลี่ยมด้านข้างตัวรถพี่ๆสังเกตนะ ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะเป็นรถที่สวยมากๆนี่และสีดำใครที่ชอบสีดำเป็นทุนเดิมนะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ นี่สวยมากๆนะแล้วดูตัวสปอตเม็ดอาร์คนะครับผม พวกนี้สวยงามนะฮะคมสวยไม่มีชนหนักผมรับประกันนะฮะพี่ๆท่านไหนอยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถออกรถกับผมได้เช่นเดียวกันนะมีบริการไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับบริการส่งมอบรถสไลด์ให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะ ซอกนงซอกน็อตนะครับสวยสุดนะแล้วก็ตัว scuff plate ด้านพื้นเนี่ยปั๊มแคมรี่เดิมแท้เลย ตัวซอกน็อตเสาบีนะครับไม่มีรอยถอดรอยขันนะสติ๊กเกอร์เดิมแท้ลมยาง ความดันลมยางมีให้เห็น นะครับผม ตัวนี้นะต้องบอกได้เลยว่ามาทดลองขับขี่ได้ช่วงล่างดีมากๆนิ่มมากๆนะฮะเหมือนนั่งโซฟาเคลื่อนที่ได้เลยผมใช้คำนี้ได้เลยนะฮะสำหรับ Camry 2.5G พามาดูออปชันกันบ้างดีกว่านะครับสิ่งที่ 2 ที่เราควรจะต้องดูว่าใช้งานได้ปกติหรือเปล่า กระจกนะครับเป็นออโต้ทั้งหมด 4 บานนะฮะ central lock ล็อกรถแล้วกระจกมีมาให้ ตัวนี้นะครับเป็นปรับพับกระจกหูช้างเป็นแบบไฟฟ้าจอยสติ๊กเรียบร้อยนะครับหมุนปรับเอา Memory Seat นะครับจดจำที่นั่งฝั่งคนขับเขาก็มีมาให้นะฮะสำหรับเบาะคนขับกับคนนั่งข้างคนขับเนี่ยจะเป็นไฟฟ้าปรับ8ทิศทาง ปีกเบาะไม่มีล้มนะฮะมีตัวดันลงดันหลังไปให้แบบครบนะครับ เบาะปรับพับได้ลื่นมากนะฮะนี่นิ่งมากนะครับ ใครที่อยากหารถหรู เดินทางไกลออกต่างจังหวัดบ่อยนะครับผมหรือว่าจะขับขี่ในเมืองเท่ๆนะฮะแคมรี่เนี่ยตอบโจทย์เลยนะครับผมเป็นตัวเบนซินล้วนด้วยคันนี้กุญแจ Smart Entry Keyless นะครับผมมีให้ 2 ดอกนะครับ2ดอกครบนะแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการลื่นการถลาย เปิดฝาท้ายเปิดฝาถังน้ำมันเป็นปุ่มตรงนี้แล้วช่องเก็บเหรียญนะครับหรือว่าจะเป็นเปิดฝาโปร่งด้านล่างตรงนี้ นะฮะปุ่ม Push Start มีมาให้เรียบร้อยนะครับ Start Stop นะฮะ เหยียบเบรกแล้วกด Start ได้เลยนะครับผมก็จะครบเลยนะหน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมตัวนี้ก็จะได้เป็นแบบ เรืองแสงนะฮะแล้วก็หน้าจอสี TFT ก็จะติดครบแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ เลขไมล์คันนี้ 157,000 โลนะครับสำหรับปี 2019 ไม่ได้ถือว่าเยอะนะฮะเป็นรถหน่วยงานเนี่ยบอกสถานะค่าลมยางเดี๋ยวเขาจะขึ้นมานะครับต้องสตาร์ทรถทิ้งไว้ว่าคันไหนยางอ่อนเปิดฝาโปร่งไว้บ้างหรือเปล่าเปิดประตูไว้บ้างหรือเปล่าคันนี้บอกหมดเลยนะครับควบคุมนะฮะหรือว่า control สั่งการได้ด้วยที่พวงมาลัยนะครับสำหรับปุ่มควบคุมตัวนี้พวงมาลัย multifunction นะครับเป็นแบบหุ้มหนัง soft touch นะฮะวัสดุดีมากเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า EPS นะครับมาพร้อมกับ Paddle Shift นะฮะเปลี่ยนเกียร์เองไว้สำหรับขึ้นลงทางลาดชันก็มีไปให้ด้วยนะครับ Cruise Control นะครับผมจัดไปให้แบบครบๆนะครับคันนี้นะเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องทางสั่งการด้วยเสียงได้หมดเลยนะครับเครื่องเสียงดีมากนะฮะ Airbag 7 ตำแหน่ง 7 ใบนะครับคอนโซลตรงกลางสวยมากนะคอนโซลด้านหน้ามีไฟ Ambient Light ให้ตรงนี้นะครับเป็นสีฟ้าๆอ่อนๆนะฮะตกแต่งลายไม้นะครับเข้มๆนะฮะคันนี้เชื่อมต่อ Android Auto ได้นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของกล้องถอยนะฮะ มีไปให้แบบเดิมๆนะแล้วก็เส้นบอกระยะจะหมุนตามพวงมาลัยด้วยปรับเปลี่ยนมุมกล้องได้หลายทิศทางเลยนะครับเปลี่ยนเส้นบอกระยะก็ได้นะฮะ แบบนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่าครบจุดแล้วนะฮะสำหรับ Camry นะแอร์เป็น Dual Zone แยกปรับซ้ายขวานะครับผม Dual Channel นะครับปรับได้ซ้ายขวาเย็นเท่าไหร่ปรับได้เลย นะฮะ นี่คันนี้นะครับผมมี Wireless Charger ชาร์จแบบไร้สายมาให้ด้านล่างนะครับตรงนี้นะสามารถเลื่อนเก็บได้เป็นช่องเก็บของได้ตรงนี้ นะครับมีช่องชาร์จ Outlet มีช่องชาร์จ USB ครบมีฝาปิดมาให้นะครับอาจจะมืดนิดหนึ่งนะ แล้วก็หัวเกียร์เป็นแบบหุ้มหนังด้วยมีโหมด Eco Mode Normal Mode และโหมด Sport ให้เลือกใช้กันนะครับเบรกไฟฟ้านะฮะมาพร้อม Auto Brake Hold ที่วางแก้วพักศอกมีมาให้นะฮะเป็นลายไม้คอนโซลตรงกลางนะครับที่วางแขนนุ่มมากนะครับใช้วัสดุหนังอย่างดีเบาะคนนั่งข้างคนขับก็สามารถปรับพับตรงนี้ได้เลย นะฮะ เรียกได้ว่าครบเลยคันนี้เป็นรถหรู D segment ที่ มาครบนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ คู่มือการใช้งานนะครับ ประวัติเช็คศูนย์ซ่อมศูนย์เรามีให้เห็นตลอด นะครับสำหรับ Camry คันนี้นะฮะ สวยมากๆนะครับ ใครสนใจนะ เป็นเบนซินล้วนนะคันนี้ ติดต่อหาผมนะ 064-843-6587 นะครับ คันนี้มีซันรูฟให้นะครับนี่ซันรูฟแบบนี้เลย นะครับซันรูฟไฟฟ้านะ เปิดไฟฟ้าติดฟิล์มให้แล้วบนซันรูฟนะครับ ใช้งานได้ง่ายนะ ใช้งานได้จริงด้วย นะ นี่สวยๆแบบนี้ไฟส่องกระจกมีมาให้กระจกตัดแสงแบบออโต้นะครับผม ออโต้เลย นะแล้วไฟเนี่ยนะครับเป็นไฟอ่านหนังสือแบบ LED นะฮะชัดมาก นะคันนี้ ปุ่มปรับซันรูฟนะครับมีไปให้ ใครที่อยากจะ ใช้ม่านลงม่านหลังได้หมดนะครับ ปรับม่านลงม่านหลังไฟฟ้าก็มีให้นะครับสำหรับคันนี้ สวยมากๆ พี่ๆท่านไหนสนใจอยู่สำหรับ Camry นะครับผมมองไว้นะฮะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถแล้วตอนนี้นะครับสำหรับ Camry ACV 70 ตัวเบนซินล้วน 2.5 นะครับ ขับไปเนี่ยบอกได้เลยว่ามีแต่คนมองแน่นอนนะฮะคันนี้ premium car สุดๆนะฮะภายในกว้างนะครับ นั่งสบายแล้วก็ระบบความปลอดภัยค่อนข้างครบแล้วสำหรับคันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ โทรมาได้เลยติดต่อเบอร์โทรด้านล่าง 064-843-6587 เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับห้องเครื่องคันนี้ ตัวฝากระโปรงนะครับ จะได้เป็นระบบโช้คอัพ ฝาโปรงโช้คอัพนะครับ ช่วยผ่อนแรงในการเปิดได้เยอะเลยนะฮะนี่โช้คอัพแท้โช้คอัพเดิมแน่นอน ห้องเครื่องยนต์นะครับ เป็นตัว 2.5 ไม่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้มของห้องเครื่อง สภาพใหม่มากยางรองแท่นเครื่องแบบนิ่มๆเลยพี่ๆเครื่องไม่มีสั่นนะฮะเครื่องดีมากเป็นเบนซินล้วนนะครับผม คันนี้นะ เดี๋ยวชาร์จไฟเช็คแบตเตอรี่ให้เปลี่ยนคอกรอง หัวเทียนนะครับ ของเหลวต่างๆ ผมต่ายจัดการให้ใหม่หมด ห้องเครื่องเดี๋ยวไปทำความสะอาดให้นะครับพี่ๆนะใครที่สนใจอยู่สำหรับ Camry 2.5G ตัวปี 2019 ACV 70 คันนี้รีบติดต่อมาหาผมได้เลย เราสังเกตนะครับตรงคานด้านหน้าเบ้าโช้คที่ผมถ่ายให้เมื่อสักครู่นี้นะฮะพัดลมทำงานปกติไหมคอกรองอากาศนะครับ เราต้องดูเช็คแบบละเอียดนะตัวคานตัวน็อตตัวโช้คนะครับ ผมตัวเบ้าโช้คกระดูกงูพวกนี้นะฮะมีผลหมดฝาโปร่งไม่เคยถูกถอดนะครับ ฝาโปร่งเดิมแท้นะครับ แล้วก็มีแผ่นกันความร้อนมาให้แบบนี้นะฮะ เม็ดสปอตเม็ดอาร์คนะครับหรือว่ารูระบายอากาศตรงฝาโปร่งอยู่ครบถ้วนนะฮะสติกเกอร์คำเตือนนะครับ เนี่ยอันนี้ควรจะมีนะฮะตัวนี้ถ้าเป็นฝาโปร่งเดิมเนี่ยนะฮะจะมีปั๊มโลโก้อยู่นะฮะฝาโปร่งไม่เคยแกะไม่เคยถอด พวกนี้สวยหมดนะครับพี่ๆนะพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับกับ Camry 2.5G คันนี้รีบติดต่อหาผมด่วนนะครับ เบอร์โทรด้านล่าง 064-843-6587 นะฮะผมเซลล์หนวดทอโต้ยินดีให้บริการ หรือว่าจะหา Accord นะครับ Altis ได้หมดเลย วันนี้ลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยลาไปก่อนสวัสดีครับ